สวัสดีครับพบกับช่องวัยรุ่นซอย2 tractor วันนี้พบกับ YANMA ฮะ ของลูกค้าครับ AF 230นะครับ23แรงระบบ ไฟฟ้าทั้งคันนะฮะ เกิดอาการ ขับไม่ได้นะครับ เอามาที่อู่นะฮะ ระบบท็อกน้ำมันมีปัญหาครับผม อันนี้ก็มาลอง test จะส่งงานลูกค้าครับ หลังจากลูกค้าแจ้งว่า ขยับเขยื้อนไม่ได้เลยขับไม่ได้ใส่เกียร์ไม่ไปไหนเลย ช่างชายแก้ให้ครับผม ช่างชายจัดให้ท็อกน้ำมันมีปัญหา นี่กำลังวอร์มเครื่องครับ มาแล้วฮะเจ้า YANMA ลองเหยียบใส่เกียร์เหยียบ ลองเหยียบไปหน่อย เหยียบถือว่าคล่องตัวเลยครับ สำหรับคนมีพื้นที่ เกษตร น้อยๆคล่องตัวเลยครับตัวนี้ YANMA F 23แรง จากญี่ปุ่นแท้ฮะระบบไฟฟ้ารอบคัน ลอง test ใช้ปุ๋ยทำถังปุ๋ยทำรุ่นครับ test ดู